สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาค่ะมากินข้าว
เที่ยงครับมีหยังแหน่มื้อนี้อ้าวโซ่เบิ่ง อันนี้ ซุปหน่อไม้ส้ม
ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ
เคยกินอยู่บ่ไผเคยกินแหน่ <laughs> ซุปหน่อไม้ส้ม ตัวนี้แหนมครับ
แหนมหมูอบ
แหนม อบเรียบร้อยครับบ่ได้ทอด อันนี้ ไข่เจียวร้อนๆ
ไข่เจียว
จากกระทะ อันนี้
อันนี้ออมมะหอยเลยค่ะ
ออมบะหลอยออมหอยบ้านเฮานี่แหละหอยจูบ อันนี้ก็ผักเช่นเคยครับ มีผักอย่างแหน่หนึ่ง ริมฟ้าริมไม้บ้านเฮา นี่หั่นแล้ว หั่นแล้ว
ผักบ่หลายมื้อนี้ผักบ่หลาย
อันนี้หั่นแล้ว กินเลยสดๆครับ ตอยมาจากต้นข้างบ้าน อันนี้ผักแพรว ผักแพรว อันนี้ ผักติ้วข้างหัวอยู่หัวข้างบ้านนี่ปลูกเอามาปลูก ขุดมาปลูกจ้ะหน้า
มาจ้ามามากินกิน
หิวแล้ว
วันนี้ผักบ่หลายกินอีกกัน
นี่ครับ อันนี้ครับ บักลิ้มใหม่ บ้านเฮา
ทำความเข้าใจกับพี่น้องกัน
อันนี้ครับ
นี่เพิ่ง กินข้าวนั่นมันมันกินเสียงดังจับจับเจ็บๆเลยค่ะ มันมีไม้มันก็เลยให้ได้เสียงดัง นะคะการยำการหยังเสียงมันก็เลยเหมือนดังแน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะไม่
บ่เป็นหยัง
เสื่องไว้หนีนะ อ้าวมีอะไรที่
เอาว่างครับ ลูกบนนอกหน้าเฮา จูบอย่างเดียวครับบ่ใส่ไม้ ฟังเสียงจูบ
อ้อมบักหอยอ้อมบักหอยครับบ่จูบบ่แซ่บเด้
มันจะได้รสชาติ
เพราะว่าเครื่องปรุงมันเข้าไปอยู่ในอาหารไปแล้ว
อืม
เข้าไปอยู่ในตัวบักหอยแล้ว ถ้าจิ้มกินมันกับเครื่องปรุงมันก็บอกมาก
จูบเสียงดังฟังชัด จับไปดียังจูบนะ
ปลากลางเขา
ตำบักถั่วเออตำบักแตงไข่ลูกจะกินกับหยังก็ได้ตอนนี้ กับป่นก็ได้กับแจ่วก็ได้ อันนี้เอามากินกับ อะไรอะซุปหน่อไม้ส้ม รสชาติก็แซ่บครับ อร่อยอยู่ เบิ่งเด้อพี่น้องเขาตอนก่อนกินนี่เกือบซ้ำนี่สิเหลือขึ้นมาอีกซ้ำนี่ว่าตอนกินแล้วมันสิเหลือซ้ำเนี่ย <laughs> กินสองคน ข้าวเหนียวร้อนๆหนึ่งไหมไหม ผมขี่มันมาเขาเออผมขี่ มันขึ้นเบิดมือ อากาศครึ้ม ฝนก็เดี๋ยวตกได้หยุดเดี๋ยวตกได้หยุด ไข่เจียวร้อนๆ บีบน้ำใส่ครับไข่เจียวจะมันแซ่บมันกรอบฟู เพียงเดียวมือหน้าสิบอกวิธีการ
ถูก เสพไง <laughs>
อันนี้สูตรลับเฉพาะ
เอาไหนว่าจะใส่อินเนโคเหรอลูก
ลูกชาย
เอา
ลูกชายบ่มาออกกล้องนำ <laughs> บ่มักกล้อง วัยรุ่น
เพิ่นสิพาพาเพิ่นไปซื้อของ ไปซื้อ ของแต่จำเป็น กินข้าวแล้วต้องจะไปนะคะ คันไปกินทั้งหนามันเปลืองเด้ ไปซื้อเพิ่นกินเบิดหลายแท้ กินไปแต่บ้านนี่แหละมันจังประหยัด
คืออาหารมาถูกปากครับ
ซื้อปลาทูมาตำป่นใส่บ่
อืม อืมตอนนี้มันยังเหลืออยู่ครับ
บ่สับ กัดโซนนะ
ยังเครื่องหนึ่ง
ยำผวดลองเบิ่งเบิ่ง
มันสิมันสิเป็นการบ่สุภาพบ่
ถูกโพดบ่เกี่ยวกันเท่าแนวกินยำเบิ่งกายยำนี่หว่า โอ้
อืม
ถาบ่ได้ไว้เพิ่นนี่
สดๆกินสดๆเลยครับ ยาก เพราะหรือไม่ต้นนี่ผมปลูกเอง ปลูกกับมือเอง
ปลูกเองกับมือจนได้กินหน่อยแล้ว
อืม ไม่ปลูกเองหรอกขอเบียร์เขาจะมา เบียร์มาปลูก
ดกดกกินน้ำก็บ่ทำ
นาฬินาฝน ต้นไม้สิออก ออกมา ในหน้าแล้งสิบ่มี
เก็บฝากเพื่อนบ้านกับปะน่ะ
เอาพี่น้องเฮือนใกล้กันกิน
สุดซอย <laughs>
คนว่าเสียงจูบยังก็เสียงจูบหอย
อืม จูบใช่ไหม แกงบักหอยก็ต้องจูบนึ่งแซ่บไปจิ้มกินมันบ่แซ่บ
ฟังเสียงจูบหอยคือสิบ่เกิดอยู่แถวกรุงเทพฯเนาะ <laughs> อืม คือถือเป็นคนภาคกลางเสียงจูบหอย
กลางอยู่ กลางระหว่างมุกดาหารกับอันศรีสะเกษ
อืมนี่นะ อ๋อผมก็ว่า ยังเบิดก่อนหมู่
สมหมู
ตัวหมูเบิดก่อนหมู่
บ่ค่อยเจริญอาหารพี่น้องมื้อนี้ แนวกินบ่ค่อยถึกปาก
นี่ก็ต้องกิน เพื่อความอยู่รอด ถ้าบ่กินบ่ได้ เดี๋ยวกระเพาะถามหา กินอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
บ่ได้เฮ็ดเองดอกกับข้าวมื้อนี้ โอ้เฮ็ดเองเป็นบางส่วน ทอดไข่อัน เจ้านายเพิ่นเฮ็ด ซุปหน่อไม้ส้มนี่พี่ชายเฮ็ด แกงอันนี้ซื้อมาเนาะ
อืมยังห้อยสื่อ
แกงหอยซื้อ ส้มหมูแหนมหมูนี่ก็ซื้อมา เป็นปลายสัปดาห์ ข้าวกับเบิด พี่ชายสิไปตลาดอาทิตย์ละเทื่อ ซื้อนั่นซื้อนี่นะคะบ่อยากไปดู ตอนนี้มันก็เหลือซ้ำเนี่ย อีต้นโทรมา
หืม
อีต้นโทรมา
โทษครับ
เดี๋ยวอัน
ครับครับ
อันเขาสต็อปหม่องไหนวะ
กับปลอดสารนี่พี่น้อง คุณจะมีใครดอกฉีดยาฆ่า <coughs> แมลงต้นกฐินหมากกฐิน
ก็ดิอยู่ในปาก
หืม
เผ็ดเผ็ด
เบื้องเขาบกลงไปหลายเติม <laughs> เกือบเครื่องกอง <laughs> กินสองคน บ่หลายหรอกกินเกือบเครื่องกอง มันก็มากกินแบบ ผู้เฒ่าบอกว่ากินข้าวแล้วต้องฟ้าวปิดกระติบ อันนี้เขาสิมาลักเอาเมียเขาซะ
<laughs> ก็เลยบ่ปิดจักเทื่อบ่
ก็เลยบ่ปิด
เจ้าก็เลยบ่ปิดจักเทื่อ
แล้วแล้วก็เลยบ่ปิด อยากลักอยากลักก็โลด
ถ้าถ้าให้คนมาลักอยู่
อยากลักอยากลักก็ลักโลด
บ่มา นอกจากบ่มีคนมาลักแล้วแมงวันยังสิมาตอมข้าว <laughs> ก็เลยจำเป็นต้องปิด
เอามันว่า สอนไว้ เป็นกุศโลบายว่า กินแล้วต้องปิดแมงวันยังสิมาตอมนี่นะ มันก็มีการแถมมาว่า แต่อย่าบ่ปิดเหรอ เขาสิมาลักเอาเมียมัน
ก็เพราะว่าเมียนี่เป็นของของของรักของหวงที่สุดในชีวิต
ก็เลยว่าบ่ปิดดอก ลักมันลักไปโลด <laughs> เอาไปเข้าไปโลด กินมาครับพี่น้อง ปิดไว้ยามแมงวันตอม ยกกัน
กินนะบอก
อิ่มนะครับบาดนี้อ้าวสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ